จุบิ
Let's go.
เดี๋ยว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 
ยังขอบคุณไม่ทันไรตาย
คุณรีบอ่ะคุณรีบขนาดนั้นเลย
หนูเห็นสีแดงฆ่าเพื่อน
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
พี่เป็นคนฆ่าเพื่อน
พี่เป็นคนโหดพี่ไม่ได้ฆ่า
ยังขอบคุณไม่ทันเสร็จเลยตาย
เฮ้ย
พี่กำลังทำ quest อยู่
ผมขอถามประโยคนึงว่าตายกันตรงที่กดกุญแจใช่ไหม
ใช่
นั่นไง
เมื่อกี้ปูแพ้ได้คนหนึ่งคือพี่โซพี่โซกับแจงเดินออกมาก่อน แล้วก็มี
โอป้าเพราะผมเดินกับโอป้า
ผมอยู่ท้าย
พูบยังไง
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ครับ
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ เลวมาก
ใครโหวตแล้วใครมันโหวตกระจายกันวะ
ผมไปพี่ผมไปพี่
ใครโหวตฉัน
พูดอะไรล่ะตายแล้วเนี่ย
พี่ป๊อป
โคตรหาคุณเล่นอะไร
ป๊อปป๊อป
พี่ป๊อปทำไมพี่ป๊อปโดนจับได้ง่ายขนาดนั้นไม่นะพี่ป๊อป โอ้โซเครียด มัน <laughs> ทำให้ต่อไปนะครับเราเป็นฆาตกรที่ รอบนี้พูดได้คำเดียวว่าเล่นยากมากนะเพราะว่า คือ เหมือนกับว่าทุกคนเขาแบบ เขาจะอยู่ด้วยกันตลอดอะ พี่ป๊อปกำลังใช้ skill ในการปิดประตูนะคะแต่จะวิ่งมาทางขวา พี่โซต้องตายแล้วว่ะถ้าพี่โซไปอยู่จุดนี้พี่โซต้องตาย ไอ้ยะเฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลยวะ เติมน้ำก่อนเติมน้ำ สวยครับผม สุดยอดว่ะพี่ป๊อป พี่ป๊อปมีประโยชน์มากในการ sabotage ปิดไฟฆ่ารัวๆครับผม
เฮ้ย
แจงหลุด อะไรเนี่ย
โอ้โหจุ๊บแจงแบบฆ่ารัวๆไม่มีใครเจอศพสามศพแล้วอ่ะแล้วพี่โซคือน่าสงสารมากไปตายตรงไอ้ตรงที่พี่แป้งตายเมื่อกี้ น่าสงสารมากอ่ะ
กำลังขายคนก็แบบคอหักอ่ะ
หนูบอกแล้วไง
เป็น
เราไม่
ฆาตกรที่บาปหนามาก
สีชมพู สีชมพูคือ ร้ายกาจมากแล้วพี่ป๊อปกับจุ๊บแจงคือนัวกันตรงนั้น แย่มาก
ผมกับใจร้าวเป็น buddy
อย่าให้แจงเป็นนะเว้ย
ตาหน้าผมเงียบๆเลย
เป็นกับโอปอ จะฆ่าให้เรียบเลยถ้ามันจับไม่ได้นะ จะยิงหลวดก่อนจะยิงหลวด ไอ้ยาตอนนี้ยังฆ่าไม่ได้นะคะเราต้องสร้างความเชื่อใจให้เพื่อนๆเราก่อน สวยสวยสวย ใครเป็นนะ แจงฆ่าไม่เนียนหรอกค่ะจะมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็แบบเราก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างนะคะทุกคน เราก็อาจจะไม่เนียนก็ได้นะ
แป้ง
ฮะ
เดี๋ยว
โอปอตะโกนอะไร ได้ยินเสียงมาถึงนี่เลย
แป้ง
อะไรอ่ะ
ทุกคนใจเย็นนะทุกคนใจเย็นๆแล้วฟังแป้งกับพี่ชาโม่นะ
ค่ะ
พี่เพิ่ง
เมื่อกี้
ขอเล่นก่อน
โอปอพูดอะไรนะ
พี่ขอเล่นก่อน
เกิดอะไรขึ้น
พี่ว่าโอปอโดดท่อโชว์แน่
โอปอยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยแป้งกับพี่ชาโม่และโอปอเนี่ยเราไปที่ห้องไฟกันแล้วก็ได้ทำ quest กันอย่างสนุกสนานเว้ยและหลังจากนั้นโอปอก็จะไปทำ quest ตรงไอ้ที่มันเหยียบตรงไอ้เนี่ยตรงท่ออ่ะแล้วเหมือนเขากดปุ่มผิดเว้ยเขากระโดดตึง
เรียบร้อย
กระโดดแล้วแบบตรุ๋ม
ขอเล่นก่อน
โอปอไม่มันไม่มีฆาตกรคนไหนเขาขัดใจได้โอปอไปก่อนนะ
โอปอยังไม่ได้ฆ่าใครเลยโอปอ แต่ว่าแจงจบแล้วแหละ ชิบหายแล้วทุกคนแต่ว่าแจงไม่รอดแน่เลย ฉันจะทำยังไงดีวะ จะทำยังไงดีวะ ทุกคน จะทำยังไงดีวะ โอ้โหฆ่าไม่ได้เลยอะ ยากมากยากจริง25 24 23 โอ้โหฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิเราเยอะกันอยู่เยอะแล้วจะเล่นยังไงอ่ะ โอ้ย
What?
โอ้
เต็มเต็ม
ห้อง store ใช่ไหม store ปะ
ใช่
คือห้องข้างล่างใช่ไหม
เออ
ผมวิ่งหนีแป้งอยู่
เจอพร้อม
เดี๋ยวนะ
แต่พี่กิตวิ่งหนีเลยหนูก็วิ่งหนีคิวเหมือนกัน
เมื่อกี้ใครอยู่กับแจงที่ห้องไอ้นี่นะ ห้องรูดบัตร
ไม่รู้
ใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ ผมอยู่ cafeteria ครับผม
ใจร้าวปะ
แต่หนูว่า
ใช่น่าใช่พี่น่าใช่คือผมจำไม่ได้เหมือนกัน
แต่เมื่อกี้เห็นใจร้าวมาตอนสุดท้ายค่ะ
ใช่ผมตอนนี้ผมอยู่ตรงในห้องแอดมิน
หนูคิดว่า วิ่งสวนลงมาหนูเห็นพี่ใจร้าวยืนอยู่ในห้องแอดมินจริง
เฮ้ย
อันนี้คือผมปลอดผมก็วิ่งไปเห็น EQ ทำไอ้ weapon อยู่แล้วผมก็วิ่งมาห้องแอดมินข้างล่างพี่
weapon ไหน
ไอ้ที่มีปืน
ใจร้าวไม่ได้กูไม่ได้ทำปิ้วๆเลยยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำได้ไงเห็นมึงอยู่
หมายให้มึงโกหกอีกแล้วนะ
โอ้โหไม่ได้ผมก็ไหวเขาละไม่ได้ละ
อุ้ย
น้องปาว่าไง
หนูว่าพี่ใจร้าวค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นใจร้าว
คือเมื่อกี้แจงรูดหลังจากที่มันมีไอ้ sabotage ใช่ปะแจงยืนรูดบัตรอยู่แล้วก็มีใจร้าวอ่ะวิ่งตามมาทีหลังตรงห้องแอดมินนะคะ
แต่มันไม่นานใช่ไหมล่ะพี่แจง
ไม่นาน
แล้วหนูก็กดโหวตถูกปะล่ะ
อันนี้ศพอยู่ตรงไหนพี่ศพอยู่ตรงไหนเนี่ย
แป้งอ่ะสงสัย EQ แป้งสงสัย EQ เพราะว่า EQ อ่ะก่อนหน้านี้แป้งอยู่ในห้องแอดมินใช่ปะแล้วแป้งเดินออกมาและ EQ อ่ะเดินตามแป้งแบบเดินตามเลยอ่ะเดินตามเลยค่ะ
EQ พี่ไม่ใช่ผม
พี่เดี๋ยวผมเดินตามพี่เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้อ่ะผม skip อ่ะผม skip ก่อน
โอ้นี่กระดาษสคริปต์เนี่ย
ทำไมมันเล่นยากขนาดนี้
ผม skip นะเมื่อกี้นะผมไม่ได้อะไรใครนะผมแค่พูดเป็นข้อมูลเฉยนะ
เอาพี่ใจร้าวออกเราจะมี
โดนแน่พี่แป้ง
อันนี้ปางแค้นตาที่แล้วใช่ไหม
โอเคค่ะเราจะสร้างความเชื่อมั่นก่อนโอเคมีแจงกับพี่โม่นะคะสองคนแจงฆ่าไม่ได้นะคะ พี่โม่ไม่นะพี่โม่ ไม่นะแม่ แจงฆ่าพี่ชาโม่ไม่ได้ว่ะ โอ้โหกล้องส่องอยู่ขนาดนั้นใครเขาจะไปฆ่าได้แล้ว โอ้โหฆ่าไม่ได้ด้วยนะ โอ้ยเล่นยากมาก ทุกคนขอกำลังใจหน่อย เล่นโคตรยากเลย
ผมหลุด
โอเค EQ หลุดคนหนึ่งนะคะ นั่นถึงกับหยีตาเลยวะ แต่ว่าจะไม่น่ารอดนะ ไม่มีคนทำ quest แล้วมากตรงเนี้ย
โอปอแชร์จอให้เราดูใน Discord
ครับผม
ทุกคนคะ
คะ
กดพี่ใจร้าว
ฮะ
ว่าพี่ใจร้าวเขาไม่ทำอะไรเลยค่ะเขาเต้นหน้ากล้องอย่างเดียวเขาไม่มีประโยชน์ค่ะเราออกยังไงก็เอา
เพราะพี่โบต้องการปกป้องผมไงพี่
แต่แจงอะสงสัยใจร้าวเหมือนกัน เพราะว่าใจร้าววิ่งมาไอห้องแอดมินทีหลัง
พี่ใจร้าวสงสัยเพราะว่าเขาเต้นไง
พี่ชาโบช่วยผมด้วยพี่
แปลกๆ
ผมอะ
คือเมื่อกี้พี่โมอยู่กับใจร้าว
หัวใจหรือเปล่า
แบบ step up เลยพี่
ผมอยู่กับแป้งเยอะสุด เพราะว่าผม
ใช่เพราะว่านี่
เราพี่โมมั่นใจได้ไงว่าใจเรามันไม่ได้เป็น
ก็มันยังไม่ฆ่าผมไง
เฮ้ยผลฟังขึ้นมากพี่สุดยอด
เห็นป่ะเนี่ยคือปัญญาชน
มันบอกไม่ได้ มันบอกไม่ได้เพราะว่า
ไปแล้ว
ใช่พี่มันไม่ทันแล้วพี่บอกก็ไม่ทันแล้วพี่ผมตายแล้ว
โอ้เก็บไปได้อีกหนึ่งทุกคนเครียดเป็นเครียด
ดูอ่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ชัด
เอาทุกคนหลุดกันเหรอ ไอ้บ้าแจงหลุด
เห็นไหม
แจงหลุด
โอ้แจงก่อน
จุ๊บแจงเป็น
ใช่ดิ
ขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
พี่จะร้องไห้
แจงออกไป
จุ๊บแจงกับโปเหรอ
ผมก็บอกอยู่ว่าคุณไม่สงสัยจุ๊บแจงหรอกว่ามันโบ้ยให้ใจร้าวเนี่ย
ผมว่าต้องมีคนขอโทษผมว่า
คือ
มันโบ้ยรัว
เอา